สบายดีป้าลุงพบพอน้องเยี่ยมคือกาเมื่อนี่กะ แม่น้องเยี่ยมไปตากล้องให้ลูกสาวอีกแล้วป้าลุงเอ้ย พากันมากดลักหัวป้าลุงเอ้ยรับจ้าง กดลักหัวมาเบิดกระลึบเลยเลยมานี่ <laughs> มาเบิดทุกคน ทั้งแสบน้อยทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งน้องมดผู้ ส่วนมันก็มีสี่หาคน แสบจ้าสบายดีป้าลุงนะลูก
สบายดีป่ะลูก
อวยมา อวยมางามๆเห็นงามๆอยู่
สบายดีป่ะลุง
เออแสบมายังก็มานี่นะ
มากดละขั้ว
มากดละหัวได้จักลักเลยเจ้านะ
พ่อไหนที่รัก
โอ้ยสิบลักเลยใช่ตัว ได้สิบลัก
ไม่รักแบบ แม่รักอะไร
น้องแย่เมื่อนี่ขยันขนาดปะลุงเอ้ย
อะไรรัก
กุบก็บ่ใส่ กุบก็บ่เอาแม่ว่าเอ้าคือเพิ่นเอาพักเอากุบว่ะ พอ
ใส่อากาศมันเย็นเย็นเนี่ยมัน
พอน้องมดก็บ่เอากุบ น้องมดแล้วก็ บ่เอาหยังอีก โอ้ย หักหกหกปะลุงเอ้ย มีแต่น้ำ
มีแต่น้ำ
จะว่า คันน้ำน่ะเพิ่มราคาขึ้นเด้อวะเฒ่าแก่เอ้ยวะ เว้าหยอกเพิ่น
ว่าอาจจะมี
หน้าพน้ำกับแถว
นี่แม่ คือขี้พาแม่ แม่ห้ามไปขี้พี่เบิ่งกันไปเด้อ แม่ มาแม่
ลักหัวกับมันของผู้อื่นดอกปะลุงของอ้ายเจ้าของ <laughs> เปิดให้พังหาย พอได้ปล่อยงัวค่ะเนาะ
ปล่อยมั่ว
นี่ แม่เราส่ง
ทั้งก้นทั้งพังได้ปะลุงเลยลักละสิบบาท
รักรักหา
พังนำ แต่ว่าตอกมะนาวจับนั่น เป็นให้อย่างหนึ่งอีก เอาแน่นอนนะน้องแย้มขอกาแฟจะกินได้ซองหนึ่งเลย
อย่างก็อย่างมากอะ อย่างก็อย่างมากกับเบิดเลย
บ่ได้สั่นแต่ว่า ซื่อๆอยู่ กันอยากกินข้าวกับพากันย่างลัดทงแล้วนี่ มองเที่ยงนี่แล้ว ลัดป่าไปเลยแล้ว
แม่
อืม
ยิ้วเขาด้วยหนู
ให้น้องเยี่ยมน้องงอดมาหาเงินรับจ้างพอจะเติมเน็ต <laughs>
แม่ แม่ แม่
โดย
ยิ้วเขา
โอ้ยว่าคือจะถอดแสบเอ้ยแสบหิวเขา <laughs>
ไม่ยังกิน
ง่วงมีจะแจวแล้วสิกินบ่
ไม่อยากคือไม่ยายเอง
บ่มีแม่บ่ได้ถือมา
อันนี้เด็กแก้ววะ
แม่ปอกไปเลยถือมา
ยัง
ฮะ
ฮะ ฮะจะกินไหมยังหนูกินเหรอ
อืม
ฮะฮะอยากกินปะ
อืม
ฮะกินไหม อยากเลย ลูกเขาเลย อืมเอาหมดเอาไหม
แต่เฮ็ด แสบแสบกับอ้ายมากินข้าว
ฮะ ของหน้าเขาเจ้าเล็บผ้าให้มาขุด
เฮ้อ มาแล้วผู้สอดผู้ เออ
หอบเลย
หอบทีบ <laughs>
หอบบด
บังห้ามถาม มัดถามแบบหอดที่บ่แม่ว่าซะ ก็นั่นแล้วแท้ลอยคุ้มน่ะลอย
จะเป็นแค่ร้อยลักแหละ
อืมขอระยานน้ำ
สามร้อยยังบุพอดอกละ
มีแต่น้ำกระแทว
อ่า ระดับระดับ สี่ร้อยน้องขนาดเนาะ หัวมุมเนี่ย หัวมุมมันเนี่ยตกอยู่ภายในอยู่ ประมาณร้อยเนาะ หรือว่าห้าหกสิบฮะ อ่า ประมาณอยู่ห้าสิบ โอ้น่าเรียนแถวเดียวอ่ะ โอ้ หัวมุมของอันนี้นะสามสิบนะ อืม ระวังสามสิบ อยู่สามสิบ ต่อไป ทั้งขอกนี่ประมาณอยู่
กวนไม่เคย
สองร้อยผู้เดียวเลยอ่ะเดี๋ยวพวกสองร้อยผู้แล้ว เดี๋ยวพวกสองร้อยลัก
กวนไม่เคยล้างนะเฮ้ย
ไป
น้ำจ่านะ
ไป
นี่น้ำจ่านะ
นี่
เอ๊ะ กวนเอาไว้แบบเป็นตัวอย่าง
เป็นตัวอย่างเนาะ
เออ
แม่
ความลึกความยัง
อืม เป็นตัวอย่างมาเนาะเพียงเนาะ
อืม
แมน เอาเบรกล่างมาขออีกลักหนึ่ง
บ่ยากขอยแบกนะ เมื่อตัวบ่ยากนักเติบได้ไหมกิ๊ก <laughs> ฮะ
ฮะ ก้นห้องนี่ป้าไว้
ก้นห้องเขาแกว่าบ่ให้ก้น
อ๋อป้าไว้ให้เจ้าของหน้าเขาเจ้ากดเอง
อืม บ่มันเป็นโศก
อืม
น้ำเสาะ พวกสาวๆทั้งนั้นติ สาวๆทั้งนั้นเพราะว่า พ่อบ่ใส่หนหมวก
ตอนแรกเขาบอกเป็น
คอยก็ลืมนะลืมบอกลุงวัดเอากรุ๊ปมาให้
โอ้
มันเป็นยังไง
ปาด ฮะ
เขาอยากแต่อันนั้นแล้ว
อืม
หักใหม่ จะว่าหักใหม่ใหญ่บ่จัง
บอกเป็นคืออะไร
เครือสตัน
อืม โอ้โจ้โจ้ เกือบสมัว
อืมเจ้าก็เอาเอาอันนั้นแหนบไว้ฮะ
แล้วก็ ยัง
เอาหยองอีกมันจะถือนะฮะ
อยู่
เออ
รับแบบไว้ก่อน
ไปถือจุบขาดอ่ะ ของป่ามันหกเลยแล้ว
โอ้จะหกแล้วแต่ข้าวได้ละ
น้องเยี่ยมใส่กุนกุนกุน
อยากให้มันแล้วหมอมันหก
มันหกแต่ไทยแล้วปะลุงเลยอันขึ้นไปมันสิเป็นไหนาผู้แหละมองปะลุงเห็น
อืม
ลักแดนผู้แหละ มันสิเป็นไหนาก็จะกลง่ายกว่านี้ค่อยว่า ตอนนี้มันกลยากแล้วมัน
พูดยาก
น้ำร้าย จากน้ำกระเทวน้ำ เหี่ยงปลาดุกกับปะนี้
ลักแบบไว้ก่อน
<laughs> ได้จะคุ้มแล้วคือจมดูแท้
มันหกแห้ง
อดเอาเดี๋ยวกับพ่อมองสำบายแหละ หมอนานเกินรอดอก
วายเมาบ่เมาได้
บ่ได้แล้ว
บ่ไหว
เมาได้ฉันสิชวนมาติจ้ะ
อ้าวบ่ไหวได้ มีแต่ครอบครัวนี่ก็เปิดอะไรที่กันแล้วนี่บ่ได้เฮ็ดเลยได้
อืม
ฮะ มันก็คือจะ มันก็คือจะขี้ข้านคือกันนะ มันบ่มีหมู่ ฮะ อันนี้นะ เพิ่นให้เพิ่นให้ว่าคุ้มละสิบบาท
โอ้ย
จังว่าเลยเลยตัวนี้เด้อ ถ้าบ่ขอน้ำมันจะขอคนเพิ่ม
คอยว่า
ฮะ
อันมองไม่เห็นแห่นะให้สิบหาเด้อคอยว่า
ทางใดว่ามันหินเห็นวะ ทางเทิงบ่
ทั้งยากนี่แล้ว
ทางยากนี่เออปกติก็ว่าสิบห้าก็พอหายอยู่
อืม อืมสิบหาเด้อว่าทั้งยากนี่มีแต่น้ำลายนี่ว่ะ
อืม อืม
เพิ่นก็บ่ปากเด้อเดี๋ยวเคลียร์กันเพิ่นว่า
ว่าเดี๋ยวเคลียร์มันแล้วก่อนมากันยากแล้วเนาะ เออ
อืม
เออแล้วก็ไม่ยากนะ
บอกแล้วก็บ่ได้เว้าน้ำเพียมันบ่คือเจ๊ได เจ๊เพิ่นบ่ได้ออกมา
จีบออกมาเลย เออ หามคุยมาฮอดป่าห้องนี่พี่มาคุดบ้านนี่นี่ฮะไม้คุ้มเลยนี่พี่ นี่เออจะคุยมาฮอดห้องครับนี่แล้วแล้วโกนนี่ป้าไว้ให้เจ้าของเขาจะเห็นเอง พี่มาคุดพี่ป้าพี่บ้านนี่ฮะไม้ไว้นะฮะพี่พี่พี่เออคุยมาฮอด เอาไม้เป็นเมียนเมียนเรียบร้อยแล้ว โอ้เสียมกันจนเบี้ยว
จะเอานั่นเด้อ
<laughs> ฮะ
ทุบนะเอานะทุบแล้วมันเสียง
อ่า เอาให้บาทเจ้าแบกหัวมา เอาอันนะเอาขวดมาก่อน พอจะคุดเมียนนี่มันคุดบ่ได้แล้วมันเบี้ยวแล้วมันจะหักกันเนี่ย มันจะหักกันเบี้ยวแล้ว มันคุดบ่ลงแล้วนี่ ฮะ
ป้าตัว ปลุงเลยพอน้องมอดให้ข่อยแบกลักหัว จำเป็นก็ จะได้แบก แบกก็มีแต่น้ำ <laughs> กูจะพาเราหัวหล่มอยู่ใส่นอ เป็นอะไร เด็ดปลุงความเลิกมัน มีไม้แทกอีกเงียมอ้าวมันคือประตูกับไม้ใช่ลูก
เออเขาจะเอาพอสำนี่พอดีเลย
ความเลิก
ตัวนี้ไม่เก่า นี่แหละ
เออน้องเยี่ยมเมื่อยแฮง
เมื่อยปะลุงเลย ฮอดเด็กกสิขอลาไปคลิปแล้วปะลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องน้องเยี่ยมนี่ด้วยปะลุง
พอกันคลิปหน้าแล้วลุงปะลุงกลับสบายดี